สวัสดีค่ะ พี่เอิร์ก หนูขอฝากคลิปนี้ให้กับพี่เอิร์กเลเดอเรอร์ นายองอาจ หนู จะอัดคลิปนี้เผื่อ พี่เห็นใจหนูบ้าง หนูที่ผ่านมา รักและเคารพพี่ เชื่อมั่นในตัวพี่ เชื่อใจพี่ หนูถึงยอม ให้พี่ ยืมเงิน เงิน ที่พี่ มาขอยืมหนูให้ พี่ด้วยใจ เงินทั้งหมด สามสิบสี่ล้าน เงินก้อนสุดท้าย เงินสด หนูให้พี่ด้วยใจ พี่จำได้ไหม เรื่องนั้น เรื่องเงินสด ตัดไป ที่หนู พลาด เชื่อใจพี่ อันนั้นตัดไป สามสิบสี่ล้านตัดไป แต่พี่จำได้ไหม ในวันที่พี่มาขอ ความช่วยช่วยเหลือจากหนูครั้งสุดท้าย บอกว่า ช่วยพี่ครั้งสุดท้าย นาฬิการุ่นนี้ดี รถรุ่นนั้นดี พี่ขายได้พี่จะเอาเงินมาคืนเธอจะตอบแทนเธอ ทุกอย่าง หนูพูดกับพี่ว่า พี่เอิร์ก หนูไม่เหลืออะไรแล้ว หนู เงินสดไม่มีแล้ว หนูให้พี่หมดแล้ว หนูมีแต่อสังหา มันยังขายไม่ได้ ถ้าหนูขายได้ หนูถึงช่วยพี่ได้ หนูพูดแบบนั้น พี่เอิร์กบอกว่า ขอยืมคอนโดเธอ ให้ลี่ เอาคอนโด ไปกู้เงิน นอกระบบ ช่วยพี่ชายเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพี่ชาย จะตอบแทนเธอ จะทำให้เธอมีชื่อเสียง จะสอนธุรกิจเธอ เธออยากได้อะไรพี่ชายให้หมด แต่ช่วยพี่เป็นครั้งสุดท้าย หนูโง่ หนูก็เชื่อพี่ พี่เอา คนที่ปล่อยกู้ นอกระบบ พี่แนะนำมาให้หนู เพื่อให้หนูไปกู้เงิน มา ให้พี่ หนูก็ได้เงินที่หนูกู้ ให้พี่ เจ็ดล้าน หนูก็ให้พี่ไปหมด ประเด็นที่หนูพูดวันนี้ เงินสามสิบสี่ล้าน หนูเข้าใจ ว่าหนูพลาด แต่ที่หนูพูดวันนี้เกี่ยวกับเรื่องคอนโด คือ หนูเสียเงินสดให้พี่สามสิบสี่ล้านแล้วอ่ะ สำหรับหนู มันเยอะมาก แต่ วันนี้ หนูจะต้อง เสียเงินให้พี่อีก สิบล้าน หนูไม่อยาก เสียน้ำตาให้พี่เลยหนูเหนื่อย แต่หนูออกมาพูด เพราะอยากให้พี่เห็นใจ พี่ให้คน มาให้หนูกู้เงินนอกระบบ หนูต้องจ่ายดอกเบี้ยเขา เดือนหนึ่งสองแสนแปด ซึ่งหนู ไม่มีปัญญา จ่ายดอกเบี้ยเพราะว่า หนูไม่มีรายได้ หนูพยายามที่จะขายคอนโด เพื่อแก้ไขปัญหาที่พี่สร้างขึ้นมาให้หนู ให้พี่ต้องไปลอยหน้าลอยตาพูด แฟนพี่โกงอย่างนั้นอย่างนี้มัน มันใช่เรื่องไหม ทำไมหนูต้องเสียเงินสิบล้านให้พี่ เพราะหนูไม่มีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยแล้วเขาจะมายึดห้องหนู ห้องที่หนู เอาห้องนี้ไปค้ำประกันเพื่อเอาเงินไปให้พี่ หนูไม่มีเงินคืนเขา เพราะพี่บอกว่า พี่จะคืนเงินหนูทั้งหมด เดือนธันวา หนูก็เลยเชื่อพี่ไง เอาคอนโดเนี้ย ไปกู้เงินนอกระบบไง หนูไม่มีเงินจ่าย หนูมีทรัพย์สิน โชคดีหน่อย หนูซื้ออสังหาเอาไว้คอนโดมิเนียม โซโหรัชดาพาร์คออริจิ้น โชคดีหน่อยที่หนู ยังซื้อทรัพย์สินคอนโดมิเนียมตรงนั้นเอาไว้ กะว่าจะปล่อยเช่าในอนาคต คอนโดนั้นมีมูลค่าสิบล้าน สิบล้าน หนูต้องบอกให้คนที่กู้หนี้นอกระบบว่า เปลี่ยนสัญญา ไปเอาเงิน ไปเอาคอนโดโครงการใหม่ของหนู หนูจะต้อง เสียเงินให้พี่อีกสิบล้านเหรอ สามสิบสี่ล้านมันยังไม่พอใช่ไหม หนูต้องเสียเงินให้พี่อีกตั้งสิบล้านนะพี่คิดดูสิ ทั้งทางที่หนู ทั้งทางที่หนู เก็บทรัพย์สินนั้นเอาไว้เพื่อที่หนู ทำงานอะไรไม่ได้ หนูจะได้ ตกแต่งห้องและปล่อยเช่า แต่ตอนนี้ มันไม่เหลืออะไรแล้วพี่พี่ทำชีวิตหนูพังมากแล้วหนูจะต้องมานั่งฟัง ที่พี่เว่นเบอร์กับแฟนเก่าพี่เหรอ อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักเลยพี่เอิร์กมันไม่ใช่ประเด็นหลัก หนูจะไม่พูด เกี่ยวกับหุ้นส่วนของพี่ใดๆ พี่ไปลงทุนอะไรกับเขาเขามาลงทุนอะไรกับพี่มันเป็นเรื่องของพี่ แต่ตอนเนี้ยหนูรับฟังปัญหาพี่แล้ว หนูให้โอกาสพี่ได้แก้ตัวแล้วอะ แต่พี่เว่นเบอร์อยู่ได้เกี่ยวกับแฟนพี่อะทำไมพี่ไม่พูดถึงเรื่องที่เงินที่พี่เอาเงินหนูไป ทำไมพี่ไม่พูดถึงเรื่องที่ นักลงทุนลงทุนกับพี่หรือหลอกลวงพี่หรืออะไรทำไมไม่พูดเรื่องนี้ไปพูดเรื่องไอ้ อะไรนั่นทำไม ไอ้ผัวพี่เมียพี่เพื่อ มันจะหลอกลวงพี่ก็เรื่องของมันสิพี่ก็กลับไปเอาหัวกับมันสิประเด็นหลักคือพี่ กองเงินหนูไปเนี่ยคือประเด็นนี้พี่เบี่ยงประเด็นทำไมพี่จะมาหลอกใช้หนูอีกรอบเหรอพี่ให้ความหวังหนู หลอกใช้หนูอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเคลียร์ใจอะไรก่อน หนูยอมรับฟังปัญหาพี่ ให้โอกาสพี่ หลายคนก็ด่าว่าหนูโง่หายแล้ว แต่หนูถูกสอนมา การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีแต่พี่ไม่เห็นคุณค่าตรงนั้นเลยใช่ไหม พี่จะเคลียร์กับผัวเมียผัวของพี่เมียของพี่ไปเคลียร์ทีหลังเถอะ สิ่งที่พี่ต้องเคลียร์ให้หนูเนี่ย คือตรงนี้ หนูจะไม่มีที่ซุกหัวนอนก็เพราะพี่ หนูเป็นหนี้ท่วมหัวก็เพราะพี่ เงินสดของหนูหมดไปก็เพราะพี่ หนู ต้องพยายามขายทุกอย่าง ขายทุกอย่าง ขายกระเป๋าแบรนด์เนมขายรถขายทุกอย่าง เพื่อให้พี่ลอยหน้าลอยตามมาพูดถึงเรื่องผัวเก่าเมียเก่าของพี่โกงพี่อย่างนั้นเหรอ ประเด็นหลักคือเนี่ย ถ้าพี่ไม่ได้โกงหนูพี่ก็พูดถึงตรงนี้ ถ้าพี่ไม่ได้โกงหนูพี่ก็ กลับเข้ามาสิ กลับเข้ามาแก้ไขปัญหา ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจจริงจะไปยุ่งกับคนอื่นทำไมจะไปกลัวคนอื่นทำไม พี่บอกว่าต้องให้หุ้นส่วนทุกคน รวมตัวกันยกโทษให้พี่พี่ถึงจะกลับมาอ้าว มันเกี่ยวกับหนูไหมหุ้นส่วนของพี่มันเกี่ยวกับหนูไหม ไม่ได้เกี่ยวกับลี่เลย ถ้าหุ้นส่วนของพี่ไม่โอเคงั้นก็แสดงว่าพี่มาหลอกหนูอีกรอบนึง หลอกให้หนูตายใจอีกรอบนึง เพื่อเพื่อที่พี่จะเอาชื่อหนูไปอ้างว่าเคลียร์ใจกับหนูอย่างนั้นเหรอ พี่ หนูยอมพี่ทุกอย่างแล้ว ยอมทุกอย่างแล้ว พี่รู้ไหมหนูจะพูดให้พี่ฟังแบบไม่อายเลยหนูจะพูดแบบไม่อาย หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรผิดนักหนาทำไมชีวิตหนูมาอยู่จุดนี้ หนูพยายามผลักดันตัวเอง อยากเป็นนักแสดงที่ดี อยากเป็นนักร้องหนูไม่ได้อยากเด่นอยากดังขนาดนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่หนูรัก มีคนโทรเข้ามาว่า ลิลลี่รับงานกินข้าวไหม เสียงยังก้องอยู่ในหัวอยู่เลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เสียงยังอยู่ในหัวอยู่เลย หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ผลักดันตัวเองเพื่อมาขายตัวนะ หนูไม่ได้ผลักดันตัวเองเพื่อมาขายตัว หนูไม่ได้อยากรับงานกินข้าว แต่พี่ทำให้หนูมาอยู่จุดนี้ได้ยังไง หนูต้องเสียทรัพย์สินให้พี่อีกตั้งสิบล้านเหรอ พี่ควรเห็นใจหนูนี่ มัวแต่เวิ้นเว้อเรื่องของตัวเองอยู่นั่น พี่ควรมาแก้ไขปัญหาเรื่องที่พี่ มายืมเงินหนูไปแล้วควรมาคืนเงินหนูตรงนี้ เรื่องของเมียพี่เอาไปไว้ทีหลังเถอะ ปล่อยมัน เอาเรื่องของกูก่อนเนี่ยมึงสำนึกผิดบ้างไหม กับคนอื่นด้วยเนี่ย คนที่เขาร่วมลงทุนกับพี่ ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่โง่เอาคอนโดเนี่ย ไปกู้เงินนอกระบบ แล้วเอาเงินให้พี่พี่ยังทำกับคนแบบทำกับครอบครัวอื่นอีก หนูรู้สึกอย่างนี้แล้วพวกเขาก็รู้สึกอย่างนั้นคือ พี่ทำให้ทุกคนที่รักและเชื่อใจพี่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง เงินสามสิบสี่ล้านก็ถือว่าเยอะแล้ว ถ้าพี่ไม่กลับมาแก้ไข ไม่คืนเงินหนูหนูก็ยัง นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันมาไม่เป็นไรเสียแล้วเสียไป เรายังมีทรัพย์สินอยู่ เดี๋ยวขายเดี๋ยวก็พอตั้งตัวได้ แต่ตอนนี้หนูต้องขายทรัพย์สินของหนูหนูต้องเสียทรัพย์สินของหนูไปให้พี่อีกตั้งสิบล้านบ้าหรือเปล่า ถ้าพี่บริสุทธิ์จริงนะ บริสุทธิ์อย่างที่พี่พูดจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาโกงลี่ไม่ได้มีเจตนาโกงใครมึงกลับเข้ามาประเทศไทยก็สิ้นเรื่อง มึงจะกลัวโดนจับทำไมในเมื่อมึงไม่ผิด ทำไมมึงต้องกลัวโดนจับล่ะ
Mày vào được không?
ไม่เป็นไรลูก
เนี่ยกูต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
กูต้องพยายามเข้มแข็งให้แม่กูเห็นเนี่ยต้องล่าเริงให้ลูกกูเห็น
ของมันเสียแล้วมันไหนมันเสียไปลูกไม่ต้องเสียใจเราต้อง เราหาใหม่ลูกไม่ต้อง
หนูแค่ไม่อยากให้มาม่าลำบากหนูทำทุกอย่างเพื่อให้มาม่าและครอบครัว
ไม่มามาไม่
มีความสุขแต่วันนี้หนูทำให้ทุกคนลำบาก
ไม่มามาไม่อยากได้อะไรแล้วไม่ต้องการอะไรต้องการแค่หนูคืนมากับแม่ ของมันหายแล้วก็ให้มันหายไป
ไม่เป็นไร
เราก็อยู่ด้วยกันมีความสุขลูกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
หนูไม่อยาก
ไม่ต้องการไม่ต้องเหตุอะไรไม่ต้องขึ้นละไม่ต้องขึ้นหา ไม่ต้องจ้างใครไม่อะไรแล้วอ่ะ
วันนี้ กูต้องอะไร
ต้องร้องไห้แล้วลูก
กูอะ แม่บ้านกูนะ แม่บ้านหนูเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่เป็นครอบครัว เขาดูแลหนูมาตั้งแต่เด็ก เขาดูแลลูกหนูตั้งแต่เกิด หนูต้องให้พี่เขาออกไป ต้องพยายามลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้พี่เขาออกไป เหมือนคนในครอบครัว เพราะกูไม่มีปัญญาจ่ายเงินเดือนให้เขาแล้ว กูต้องขายกระเป๋าแบรนด์เนมขายรถขายทุกอย่าง เพื่อให้พี่ ล่าเริงพูดพร่ำ เรื่องเมียพี่โกงพี่เหรอ มึงเอาประเด็นที่มึงโกงกูก่อนเนี่ยถ้าไม่โกงก็กลับมา มันไม่เกี่ยวกับผู้เรื่องนี้ไม่ขอเกี่ยวกับผู้ส่วนของพี่ไม่เกี่ยวเลย มึงกลับมาสร้าง มึงกลับมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กู ถ้าทำไมถ้าหุ้นส่วนพี่ หุ้นส่วนพี่ไม่ ไม่ยกโทษให้พี่พี่จะไม่กลับมาเหรอ แล้วที่หนู พูดกับพี่ทั้งหมดไปล่ะ จะให้โอกาสพี่ล่ะนั่นก็คือพี่มาหลอกหนูอีกใช่ไหม เลิก เลิกพร่ำ เรื่อง เมียพี่โกงพี่ เลิกพร่ำใครจะใส่ร้ายป้ายสีพี่ก็อย่ายุ่งกับมัน มันไม่ใช่ประเด็นหลัก มันจะไปใส่ร้ายพี่เล่นยาขายตัวหรืออะไรเหี้ยหาอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักคือ พี่ต้องกลับมาแก้ไขเคลียร์เงินให้หนู ที่พี่ยืมไป อันเนี้ย คือประเด็นหลักพี่ อย่าเปลี่ยนประเด็น กลับมาคืนเงินให้ทุกคน อย่าเปลี่ยนประเด็น สงสารหนูเถอะ สงสารหนูเถอะ หนูพยายามแล้ว พยายามแล้ว พี่เชื่อไหมว่าเงินที่เสียให้พี่ไปสามสิบสี่ล้าน ถ้าหนูไม่ได้คืนนะ หนูก็ยังพอทำใจได้นะ ยังบอกตัวเองไม่เป็นไร หนูจะสู้ไหม แต่วันนี้ มันไม่ยุติธรรมเลยที่หนูจะต้อง เสียเงินให้พี่อีกตั้งสิบล้านน่ะ เงินสิบล้านหนูทำอะไรได้ตั้งเยอะ หนูตั้งตัวได้เลยนะ หนู เหนื่อย มากเลย หนูเหนื่อยมาก ไม่มีอะไรจะพูด พี่หยุดพร่ำเรื่องผัวเมียพี่ เรื่องตรงนั้นพี่หยุดพร่ำมันไม่ใช่ประเด็นหนูรำคาญ หนูพูดเลยหนูรำคาญ คุยกับพี่วันนั้นก็ไม่ได้คุยอีกเลย หลังจากที่พี่เอาไปตีข่าวว่าเคลียร์ใจกับหนูแล้ว แค่นั้นเหรอ พี่มาหลอกใช้หนูแค่นี้ใช่ไหม นี่พี่มาหลอกใช้หนูอีกแล้วใช่ไหม หนูไม่มีอะไรจะพูดหนูปวดหัว พิจารณาหน่อยนะ พี่พิจารณาเรื่องนี้หน่อยนะ พี่ต้องชดใช้ให้หนูหน่อยนะ ช่วยหนูหน่อยนะหนูแบบ ตอนนี้อยู่ที่ไหนมึงอะไรยังไงมึงโอนเงินมาให้กูก็ได้ โอนเงินให้กูกินข้าวบ้างก็ได้พูดเลย โอนเงินให้ลีกินข้าวบ้างก็